หน่อยถ่ายหน่อยจะกำลังสร้างภาพ คุณลุงก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลุงมาแล้วค่ะ ลุงมาแล้วค่ะ ลุงมาแล้วนะคะ พี่นุวัฒน์บอกว่าถ่ายให้หน่อยกำลังสร้างภาพ ลุงมาแล้วค่ะ ลุงมาแล้วนะคะ เพราะว่าลุงกินข้าวลุงพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ลุงเหนื่อยนะคะ FC นะคะ เมื่อคืนก็ดึกนะคะ ลุงมาแล้วจ้า ลุง โอ้ลุงคนหล่อมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะคุณหญิงเล็ก คุณลุงมาแล้วค่ะ ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว โอ้พี่อนุวัฒน์แข็งแรงเนาะทำใหญ่เลย เดี๋ยวลุงพลก็จะเขี่ยมั่งแล้ว ลุงพลทำแล้วนะคะน่ะ คุณลุงมาแล้วนะคะ FC นะคะ ลุงบอกแนะนำว่าให้ทำแบบไหนมันจะได้ไม่แตกนะ เวลารถเหยียบขึ้นนะคะ ลุงแนะนำนะคะ บอกคุณลุงบอกว่าทำไงมันจะได้ไม่แตกให้มัน slope ไปเลย
ไม่ต่ำกว่า 8,000 ครั้งแล้วนะนี่ก็เป็นของเรานะ บ้านยูทูบทุกหลังในบ้านของลุงพลเอง สถานที่ทุกตารางเมตรนะในบริเวณ นะครับที่นาลุงพลนะที่กำลังพัฒนา เขาหมายก็แค่นี้นะ
พอดีเลย พอดีสุด
ตัวที่เราบอกแล้วนะทางโน้นมันแข็งแล้วตกก่อนก็ได้ เราจะบอก เมื่อวานนี้มันจะไล่ แก่แบบตาม มันแบบ
ชาวบ้านช่วยกันดีมากเลยนะคะจริง ขอบคุณที่กำลังใจนะคะ
โอ้โห นี่นะนายช่างใหญ่
โอ้โห เป็นไงล่ะ
โอ้โห
พี่อนุวัฒน์แข็งแรงมากเลยนะคะ
ถึงก็หอบเลยทีเดียวนะ
ถึงก็หอบเลยเหรอ
ตอนนี้ชาวบ้านจากบ้านสอยสีก็เริ่มแฝงมาติดตามมาเพื่อ
ลุงทำแล้วลุงลงมือทำแล้วนะคะ FC นะคะ ลุงพลเห็นอะไรอดไม่ได้แล้วต้องทำนะคะ ลุงพลอยู่เฉยๆไม่เป็น ลุงพลคนพัฒนา ทำงาน หนักเบาเอาสู้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง ลุงพลคนขยัน ให้ลุงพันธุ์ทำต่อละ แกล้งลุงพันธุ์ละนะ ลุงพันธุ์ใส่รองเท้าบูทมาอย่างดีเลยนะคะ ผู้ใหญ่ปานก็ลงมือแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ บัวเงินใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณบัวเงินหายไปไหนมานานจังเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยายก็คิดถึงคุณบัวเงินนะ สวัสดีค่ะ คุณบัวเงินหายไปนานมากเลยนะคะ ยายไม่เห็นมาเข้าช่องยายนานแล้ว เสือโล่เงินนี่เราต้องขอไปไหม ฮะ
ต้องขอเขาไม่ส่งให้
อ๋อเราต้องขอไปเหรอเวลาครบแสนต้องขอ
ต้องกรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษส่งไป
อ๋อถ้ากรอกไปเสร็จเขาอ๋อ ยายจะได้รู้นะ FC ยายขาดอยู่ 30,000นะคะยายถึงจะได้โล่เงินนะใครยังไม่ติดตามยายก็มาติดตามยายเด้อ ยายขาดอยู่30,000นะคะตอนนี้นะคะยายอยากได้โล่เงินนะคะ ไหนๆก็ทำ YouTube แล้วยายก็อยากได้ถึงรายได้ยายไม่มีก็ไม่เป็นไรขออย่างเดียวขอให้ได้โล่เงินนะป้าแตนก็มาแล้วยืนอยู่ข้างคุณลุงแล้วนะคะ ป้าแตนมาแล้วนะคะ